คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องหมวยพาเฮงอีกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะให้กำลังใจน้องหมวยด้วยการกดนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์หมวยกันนั่นเอง โอเคค่ะ ติดตามช่องด้วยนะ ขอบคุณค่ะ โอเค แล้ววันนี้หมวยก็มีกิจกรรม นี่มีเว็บสล็อต 5G Super Slot 5G มาฝาก ขอโทษค่ะ มีเว็บ Super Slot 5G เนาะ โอเค เว็บนี้การันตีแจกง่ายแจกจริง แล้ววันนี้กิจกรรมเหมือนเช่นเคย แชร์คลิปนี้ลง Facebook 5 กลุ่มนะคะ ก่อนแชร์เขียน user ลงไปนะคะ และที่สำคัญโค้ดท้ายคลิปแคปส่งมาให้แอดมินด้วย แชร์ 5 กลุ่มนะคะ แล้วแคปมาด้วยเนาะ โอเค แล้ววันนี้หมวยก็มีค่าย pg ค่ายเดิมที่หมวยชอบเล่นประจำ ค่ายนี้มันแจกดีมาก หมวยชอบ แล้ววันนี้หมวยก็มีเกม ไพ่อะ เขาเรียกว่าไพ่นกกระจอกปะ หมวยก็ไม่เคยรู้ว่ามันคือไพ่อะไร เนี่ยค่ะ มาชองเว อะไรวะ โอเค หมวยมีอยู่ทุนอยู่ 2,601 บาทนะคะ มาดูกันวันนี้หมวยจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ มันชื่อเกมอะไรนะ คือหมวยเป็นคนที่เฮ้ยอยากจะมา present นะคะ แต่หมวยจำชื่อเกมไม่ได้ ไปดูกันนะคะจะได้เท่าไหร่
东园一点红。
แต่ใครเห็นหน้าเกมก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ต้องขอโทษที จะได้ free spin ไหม จะได้ free spin ไหม เฮ้ย จะได้ไหม free spin เกมนี้จะเป็นภาษาไทยเนาะ
东园一点红。
แบบว่ามันก็ง่ายดี สำหรับคนที่แบบ นี่
二条。
มาดูกัน มาดูกัน ฉันอยากได้ free spin นะ ฉันจะได้ไหมวันเนี้ย ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวนะ ไปค่ะไปค่ะ เราจะไม่ยอมแพ้นะคะ ง่ายๆถึงว่า เฮ้ย มันแบบดูยากอะแต่แบบอย่ายอมแพ้ค่ะ เท่าที่ไหว ไปค่ะ หมวยขอแนะนำก่อนนะคะว่าเราอะ ต้องกำหนด งบ ทั้งได้ แล้วก็ไม่ได้เนาะ กำหนดไว้ในใจเพื่อเราจะได้ไม่แบบ ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาดจริงๆ อันนี้คือแบบว่าแบบเฮ้ยแบบ หมดอะไรเงี้ย คือหมออยากให้ทุกคนมีในใจจะได้แบบบริหารเป็นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ศึกษาตัวเกมก่อนศึกษาดีๆนะ เพราะ มันจะทำให้ทุกคนรู้ใครที่มือใหม่เล่นมาแล้วไม่ศึกษาเนี่ย จะแบบโดนกันเยอะมาก เพราะว่าไม่ศึกษา หมวยถึงอยากให้ทุกคนศึกษาก่อน แล้วก็วางแผนการเล่นว่าเฮ้ยวันนี้เท่านี้นะอะไรอย่างนี้ เท่านี้พอ เฮ้ยอย่า เยอะจนเกินไป มันจะทำให้เราแบบ ลืมตาไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้แบบอยากให้มีสติทุกครั้งในการเล่นให้วางแผน นะคะ มันจะทำให้ทุกคน มีความสุขกับการเล่น และแฮปปี้กับการที่เรา มี ค่าขนมเล็กๆน้อยๆหรือโชคดีได้เยอะก็ดี อะไรอย่างนี้ดีกว่า อยากจะให้กำลังใจนะคะ อยากให้อยู่กับหมวยไปนานๆ อยู่ติดตามคอยดูคอยรับสิ่งดีจากหมวยไป ฉันไม่ไปไหนเลยนะตอนนี้ ฉัน ยังไม่ไปไหนเลยวันนี้ นะคะ เล่นไปประมาณนี้ ฉันยัง ไม่ได้อะไรสักบาท นะคะ แต่ว่าหมวยก็มีในใจแล้วค่ะว่า เฮ้ยวันเนี้ยแค่นี้พอ หรือวันนี้ไม่เอาแล้ว เยอะไปแล้ว อะไรอย่างนี้ ก็อยากให้ทุกคนแบบนะ คือทุกครั้งที่มาทำเกมให้ดูเนี่ย อยากให้แบบดูว่าเอ้ยเกมไหนมี target อันไหนน่าเล่น พยายามรีวิวให้ทุกคนดูว่า เป็นเป้าหมาย นะว่าอุ้ยแม่งแจกดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนั่นไงฉันได้หมุนฟรี10 สปิน เลิศปังและฉันก็ได้จริงๆด้วยวันนี้ กราบขอบคุณนมัสการนะคะ เลิศอะเกมเนี้ย เลิศมากแก สุดยอด ไม่เสียแรงที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ การตั้งงบนี่คือสำคัญจริงๆ จากที่เคยเล่นมานะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่า มีแต่ได้กับได้ เอาง่ายๆนี่คือเรื่องจริง 2,700 แล้วอะเธอ คิดเอา เดี๋ยว วันนี้มีในใจ หอมปากหอมคอก่อนวันนี้ ให้เงินรางวัลก้อนโต เกมนี้เป็นเกมภาษาไทยเนาะ โอเค ใช้ได้เลิศมีรางวัลเมกาด้วย 195 บาท เฮ้ย มันเป๊ะ มันปัง มันเป๊ะ มันเวอร์วังมาก เกมนี้ เอาไปลองเล่นดูได้ค่ะ หมวยว่าปังจริงๆ ช่วงนี้โควิดกันนะคะ ใครว่างๆ ใครแบบรู้สึกว่า อุ๊ย อยากได้ค่าสั่งของมากินน่ะ ลองเข้ามา เล่นกับหมวยนะคะ หมวยรู้สึกว่ามันดี คือเนี่ย เนาะ แบบ ดูแลตัวเองกันด้วย เอาง่ายๆ แล้วก็ ใครเหงาหรือใครว่างมาหาที่เว็บหมวยได้เลย นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อุ๊ยได้ 2,800 จะ 2,900 แล้วอะ วันนี้ไม่เกิน 3,000 นะคะ หมวยจะเล่นประมาณนี้ คือตั้งไว้ว่า เอ้ย อยากได้ประมาณนี้ คือเราต้องตั้งไว้เพื่อเป็นการ ไม่โลภมากจนเกินไป ได้รางวัล319 บาทก็ถือว่าเลิศนะแก เลิศเลิศเลิศถือว่าเลิศ แต่ถ้ามันไม่ไหวก็ สู้มันเนี่ยแหละค่ะ คือเกมเนี้ยไม่มีถือ free spin แต่ก็ยังได้ free spin ก็ถือว่าเลิศอยู่ เป็นดีงามมหาศาลมาก นะ นี่นะคะ อย่าลืมนะ Super Slot 5G วันนี้เอามาแปะเพื่อทุกคนจะได้รู้ว่านี่คือ เว็บอะไร เนาะ ใครเบื่อใครเหงา ขนาดหมวยยังเบื่อเลยทุกวันเนี้ย ไปไหนก็ไม่ได้ ก็เลยมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆทุกคนนั่นเอง จะให้กำลังใจกันทุกคนทุกเรื่องทุกอย่างหมวยขอให้ทุกคนผ่านพ้น สถานการณ์นี้ไปด้วยดี 2,900 แล้วแก จะถึง 3,000 ไหม มาดูกัน ถ้า 3,000 นี้หมวยหยุดเลย จริง มีพอแหละ เอาตังไปช็อปอะไรเดียใน Shopee เฮ้ย พรุ่งนี้หวยออก เลขอะไรดีอะ ครั้งที่แล้วหมวยถูกอะ โอ้โห ไม่ไปไหนสักที พอละมั้งวันเนี้ย โอเคค่ะ หมวยก็พอวันนี้มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะคะ 2,903 บาท อย่างนี้ที่ได้ไป นี่เลย สอบถามเกี่ยวกับเกมใหม่ เกมไหน เกมปัง เกมไหนปังบ้าง เกมดีๆ แอดไลน์หมวยด้านบนนะคะ ส่วนใครที่อยากเล่นเกม แอดไลน์ Super Slot 5G มีแอดข้างหน้าเนาะ เข้าไปสอบถามโปรโมชั่นดีกันได้เลย นี่เลยค่ะ โค้ดท้ายคลิป SP5G 15521 นะคะ แคปไปให้แอดมินเนาะ โอเค โชคดีกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามหมวยรับชมด้วย ขอบคุณค่ะ